นะครับผม มาครบ 2 ตัวล่างของเฮานะครับผม ที่เฮาลงไปให้เพื่อนๆไปเมื่อกี้นี้นะครับเนาะ <laughs> โอ้ เฮาเขียนผลการออกสลากผิดเนาะนะครับผม เดี๋ยวเฮาสิมาแก้ไขนะครับ ในงวดนี้เนาะนะครับ ในงวดนี้ ในคลิปนี้เนาะนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวเฮาสิมาแก้ไขนะครับเพื่อนเนาะนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาเป็นงวดล่าสุดนี่เนาะ เฮาเขียนผลการออกสลากผิดนะครับ นะครับเนาะ ในตัวนี้นะครับเนาะ นะ ออกไปที่นะครับ 51 ในงวดนี้ 51 งวดล่าสุดเนี่ยมันจะเป็น 50 เนาะนะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้เนาะนะครับ ตัวนี้มันจะต้องเป็น 50 นะครับ 377 50 บ่แม่น 51 เนาะนะครับ เดี๋ยวเฮาแก้ไขใหม่เนาะ แก้ไขใหม่ โอ้ย บวกผิด เขียนผิดนะครับ เขียนผิดนะครับ เดี๋ยวเราแนวลบหมดเลยนะครับเนาะ เขียนผิดนะครับ นะครับ ตัวนี้มันจะต้องเป็น 50 เนาะ โอ้ นะครับ <laughs> นะครับ 50 ไม่ใช่ 51 50 เนาะ 50 50 นะครับ นะครับเนาะ ถ้า 50 นะครับ ตัวนี้มันจะต้องได้ 8 8 บวก 8 บวก 5 เนี่ยเป็น 3 บวก 0 เป็น 3 3 บวก 8 เป็น 1 ได้ 1 เนาะ 1 ตัวนี้ ได้ 1 นะครับ <laughs> มันเป็นได้ 2 เอา นะครับ แก้ใหม่นะครับ เอาเขียนผิดเนาะนะครับ นะครับ จะต้องได้ 1 เนาะ เอ้ย 1 นะครับ บวก 1 เป็น 2 บวก 1 เป็น 3 บวก 2 เป็น 5 บวก 1 เป็น 6 บวก 1 เป็น 7 นะ นี่ จังซี่ จังซี่จังแม่นบัดนี่ เพราะว่ามันมักสิมาตำแหน่งที่ 2 กับตำแหน่งที่ 4 นี่ ที่ 6 นี่ 2 กับ 6 มักจะมาเนาะนะครับ นะครับ นี่นะครับ มันมักจะมา 2 กับ 6 นี่ ตำแหน่งที่ 2 มักจะมาเนาะ 2 ตำแหน่งนี้นะครับ 9 4 นะครับ ตัวนี้ 3 7 เนี่ยนะ ตำแหน่งที่ 2 มักจะมา 5 9 เนาะ ตัวนี้ก็ 0 นะครับ ตัวนี้ก็ 3 2 นะครับ เนี่ย ตำแหน่งที่ 2 นะ ที่ 1 ที่ 2 นี่ ที่ 2 นี่มักจะมาเนาะ 2 นี่ครับ มันจะมาตำแหน่งที่ 2 นี่บ่อยมากนะครับ 1 2 2 นะครับ แล้วก็มา 1 แล้วก็มา 2 เนี่ยนะครับ ตำแหน่งที่ 2 นะครับ มักจะมานะครับ 1 และ 2 1 และ 2 นะครับ นี่นะครับ จะมาตำแหน่งที่ 1 และ 2 ทุกงวดนะครับ 1 และ 2 นะครับ 1 และ 2 นะครับ นี่ครับ 1 และ 2 เนาะนะครับ งวดนี้นะครับ 1 และ 2 นี่ครับ 1 2 สองตำแหน่งนี้นะครับ 1 และ 2 แล้วก็ 7 นะครับ นะครับเนาะนี่นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้ได้เป็นตัวนี้นะครับได้ที่1และ2 1 2 1 2 3 5 6 7 6ตัวนะครับ1 2 3 5 6 7นะครับถ้า1 2 3 5 6 7นะครับ ในหลักสิบของเราเนาะตัวนี้นะครับต้องได้1 2 3 5 6 7ตัวนี้1 2 3 5 6 7นะครับเดี๋ยว แก้ใหม่เนาะแก้ใหม่แก้ใหม่นะครับ เดี๋ยวแก้ใหม่เนาะครบล่างเนาะ1สนอก 1 2 3 5 6 7นี่นะครับจากแมนเนาะ1 2 3 5 6 7นะครับ กระชน1 2 3เลยนะครับเอา ชน1 2 3แต่ตัวนี้ชน1 2เนาะชน1 2 1 2นะครับชน1 2เนาะตัวนี้1 2ชน1 2หลักสิบนะครับชน1 2เด่น2เนาะ ชน1 2นะครับ1 2นะครับชนตัวนี้หลักสิบ3ตัวนะครับชุดสูตร3ตัว9 1 2ชน1กับ2นะครับ สำหรับหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยก็จะชนไปนะครับก็จะมีชน1 2 3เลยนะครับหลักหน่วยเนาะ1 2แล้วก็3นะครับแล้วก็6 7นะครับ6แล้วก็7นะครับ แต่มันชนเด่นตัวนี้นะครับมันก็ชน2กับ2กับ7เนาะ ชนวิ่งตัวเดียวนะ2กับ7นะครับชน2กับ7นะครับ ในตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับเนาะเด่นบน5ตัวนี้นะครับมาทุกงวดนะครับตัวนี้ก็จะได้ชน7เนาะชน7ชนวิ่งตัวเดียวนะครับ2กับ1ไม่มีนะครับ2นะครับ2แล้วก็จะมี7นะครับชน7นะครับ เอานะครับเนาะชน7แต่ว่าตัวนี้นะครับ1 2 3ส่วนหลัก10ส้นมากนะครับ หลัก10ตัวนี้1 2 3งวดที่ผ่านมาได้5ตัว งวดผ่านมาได้5ตัวงวดนี้ได้3ตัว1 2 3ตัวที่ชนเนาะ1 2 3นะครับ ในหลักในสูตรหลักนะครับนี่ชนมา1ตัวชนมานะ1นะครับ2แล้วก็3นี่ก็คือหลัก10ตัวชนมาแต่ตัวนี้มาชน1 2กับ1นะครับนะครับ2กับ1ตัวนี้ได้1 2 3 1 2 3นะครับตัวนี้1 2 3 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ 9 1 2 ก็มี 1 กับ 2 ตัวนี้ก็มี 1 กับ 2 ในมาครบ 2 ตัวบนไอ้2ตัวล่าง มาครบ 2 ตัวล่างก็มี 1 2 เพราะฉะนั้น 1 กับ 2 นะครับ 1 กับ 2 นะครับ แต่กระเด็นไปที่ 2 นะครับเด่นไปที่ 2 เพราะว่า 2 มันอยู่ในวิ่งตัวเดียวก็คือ 2 นะครับ 2 ตัวนี้เนาะนะครับ แต่ว่าเลขนะครับมีโอกาสที่จะมานะครับ ในสูตรของเฮานี่นะครับ ตัวที่เฮาจำมาเนี่ยก็จะมี 1 7 2 7 3 7 3ตัวนี้ละ3ตัวนี้เลยนะครับ 1 7 2 7 3 7 นะครับ ก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ ยังเป็นตัวเดิมอยู่เนาะเอาเฮาคำนวณผิดแก่เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับขอโทษเพื่อนๆหลายๆนะครับยังมาเขียนตัวเก่าเซยอยู่นะครับ มันเป็น50มันบ่เป็น51นะครับ50นะครับงวดนี้เนาะ50นะครับ ออกมาโอเคนะครับเนาะ โอเคนะครับ นี่ก็คือมาครบ2ตัวล่าง6ตัวนะ6ตัวเนาะถ้า6ตัวนี้เอาไปวิ่นกัน เอาไปวินกันมันจะได้30คู่นะครับ วินกันได้30คู่ เอาไปจับวินกันเนาะ30คู่นะครับสำหรับมาครบ2ตัวล่างนะครับ อันนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวนะครับในคลิปต่อไปนะครับเฮาก็จะคอยไปที่ แต้มรวมเนาะแต้มรวม2ตัวล่างนะครับ แต้มรวม2ตัวล่างเนาะนะครับ หรือนะครับเดี๋ยวเอาเบิ่งก่อน หลักหน่วย หลักหน่วยมีไหมหลักหน่วยนะครับเดี๋ยวดูก่อนเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะครับในคลิปต่อไป นะครับในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับตัวนี้นะครับออกมาเป็นแบบนี้เนาะเอานะครับผมสำหรับมาครบ2ตัวล่างนะครับเนาะเอามันก็เข้ากันนะเข้ากันเบิดนะครับ เข้ากันหมดเลยนะครับเด่นไปที่3คู่เนาะ1 2 3 1 7 2 7 3 7นะครับงวดนี้นะครับ7กับ2นะครับแต่ว่า7เด่นกว่านะครับ7เด่นกว่าเพราะว่า7มันชนมา2สูตรนะครับ7ชนมา2สูตรวิ่งล่างตัวเดียว2สูตรชน7นะครับ ชน7เนาะตัวนี้ก็เป็นวิ่งล่างตัวเดียวตัวที่ไม่ชนก็จับคู่เลยนะครับก็คือ7 2 2 7นะครับในสูตรหลักของเฮาก็เป็น2 7นะครับ เนาะในงวดต่อไปนี้ในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเฮาจังคอย เดี๋ยวเฮาเบิ่งหลักหน่วยก่อนนะ เบิ่งหลักหน่วยก่อนนะดูหลักหน่วยก่อน หลักหน่วยล่าง สูตร3ตัวนะครับเดี๋ยวดูก่อนเนาะนะครับ อันนี้สูตร3ตัวก็9 1 2นะครับอันนี้หลัก10 3ตัว9 1 2เลขเข้ากันแบบนี้นะครับก็ไม่น่าจะพลาดนะครับไม่น่าจะพลาดนะครับเดี๋ยวเราก็จะฟันธงนะครับเนาะนะครับในงวดนี้นะครับในเลขล่างของเรานะครับเนาะในงวดนี้ก็คงจะนะครับเอานะครับเพื่อนๆจองลอตเตอรี่ได้เลยนะครับ จองลอตเตอรี่ได้เลย3คู่นี้1 7 2 7 3 7 3คู่เด่น2 7รอง1 7 3 7นะครับ จองลอตเตอรี่ได้เลยนะครับสำหรับในคลิปต่อไป นะครับเราจังคอย เบิ่งหลักหน่วยว่ามันสิเป็นอะไรเนาะนะครับ หน่วยล่างนะครับเนาะเอาสูตรน้อยๆตัวนี้ละนะครับ สูตรน้อยๆตัว สามตัว เดี๋ยวดูก่อนเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เราจังค่อยไปแต้มรวมนะครับ ถ้าเข้าแต้มก็โอเคเลย ใช้ได้เลย แต้มรวม ถ้าเข้าแต้มเนาะ นะครับผม เอา สำหรับในคลิปนี้นะครับผม แล้วก็สิไว้เพียงส่ำนี้เนาะนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวจังค่อยไปบนเนาะ บนของเฮากะเริ่มค่อนเข้ามาแล้วนะครับ บน เริ่มค่อนเข้ามาแล้วนะครับ ค่อนเข้ามาแล้วสำหรับบนนะครับ เอานะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ แอดกะสิเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ลาเพื่อนไปเลยนะครับ ในคลิปต่อไปจังว่ากันต่อนะครับ ก็จะเป็นแต้มหรืออาจจะเป็นเด่นหลักหน่วยล่าง หรือสิเป็นเลขบน เอาจังว่ากันนะครับเนาะ สำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับเนาะ นะครับ ลงให้เพื่อนเรียบร้อย เข้าต่อเนื่องนะครับเนาะ ลาวพัฒนาไปที่ช่องนาบุญคนเดิมนะครับ ช่องนาบุญคนเดิมเด้อ สำหรับลาวพัฒนานะครับ มื้ออื่นนะครับ มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ มื้ออื่นมีลาวพัฒนานะครับเนาะ เอานะครับ เลขล่างของเฮาคู่เด่นออกมาเป็นแบบนี้ เอาแก้ไขให้เพื่อนเรียบร้อยนะครับผม ในการประมวลผลเนาะ นี่ตัวนี้นะครับเนาะ แก้ไขแล้วเพราะว่ามันต้องเป็น 50 ไม่ใช่ 51 นะครับ เอาด้านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะ สวัสดีครับ